นน้ำมันจะค่อยๆหยดลงมานะคะก็คือเราจะต้องใส่จึงลีดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะนี่จะเป็นกากที่ได้จากการสกัดนะคะส่วนนี้จะเป็นน้ำมันนะคะ